วันนี้เรามาทำเต้าหู้ไข่ตุ๋นหน้ากุ้งกันค่ะ
ไข่ตุ๋นนิ่มๆหอมๆอร่อยๆค่ะ ราดด้วยซอสที่เราผสมเองนะคะ อร่อยอร่อย
เต้าหู้ก็นุ่มนิ่มอร่อยมากค่ะ ไม่มีกลิ่นเต้าหู้เลย ทำยังไงไปดูกันนะคะ
เครื่องปรุงมีเต้าหู้ กุ้ง ไข่ไก่ และต้นหอมซอย วันนี้ใช้เต้าหู้กล่องค่ะ เอาน้ำออกนะคะ เปิดพลาสติกออกแล้วเทน้ำทิ้งไป ตัดให้เป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ ก้อนเท่าๆกัน เสร็จแล้วไปคว่ำใส่จาน แบ่งเป็นชิ้นห่างๆกันค่ะ โรยด้วยเกลือป่นค่ะ เล็กน้อย เพื่อจะให้ไม่มีกลิ่นเต้าหู้ค่ะ เอากุ้งมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้ววางบนหน้าเต้าหู้ วางกุ้งให้ครบทุกชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเอาเต้าหู้ขึ้น
นึ่งในซึ้ง
ปิดฝาประมาณ 10 นาที เราไปตอกไข่ไก่กันค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ 3 ฟอง ตีไข่ให้เนียนเลยนะคะ เปิดฝาลังถึง แล้วเอาไข่เทใส่ไปในเต้าหู้ค่ะ แล้วก็ปิดฝานึ่งต่อ อีกประมาณ 5 นาที หรือจนฝ่าไข่จะสุก เรามาปรุงน้ำซอสกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อน ซอสหอยนางรม 1 ช้อน พริกไทยป่น น้ำมันงา น้ำ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ต้นหอมซอยลงไปด้วย ไข่ที่เรานึ่งเอาไว้ครบเวลาแล้วเราเปิดฝาขึ้นมาค่ะ เอาน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ มาราดข้างบน น้ำซอสก็จะมีรสเค็มๆ มีหวานนิดหน่อย หอมน้ำมันงา เสร็จแล้วโรยด้วยต้นหอมซอย ข้างบนอีกรอบนะคะ ให้สวยๆ เสร็จแล้วจ้า ไปทานได้เลย ไปทานอร่อยอร่อยค่ะ เต้าหู้นิ่ม มีกุ้ง เพิ่มโปรตีนนะคะ เต้าหู้นุ่มนิ่มมาก น้ำซอสกำลังดี อร่อยค่ะ เมนูนี้แนะนำเลยนะคะ